สวัสดีครับพบกับใครๆก็เข้าครัวและผมโป้งนะครับวันนี้ผมมีเมนูอร่อยๆแล้วก็ทำง่ายมากมาฝากคุณผู้ชมนะครับสำหรับทุกๆคนที่ชอบทานปลานะครับแล้วก็ชอบทานสลัดด้วยนะครับเราทุกคนรักสุขภาพแน่นอนเมนูนี้เหมาะมากเลยกับ Smoked Salmon Crudo with Dill Salad นะครับผมหน้าตาจะเป็นยังไงส่วนผสมมีอะไรกันบ้างมาดูกันก่อนเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาเริ่มกันที่ Smoked Salmon นะครับหรือว่า Salmon รมควันอันนี้ผมใช้ทั้งแพ็คเลยคุณผู้ชมก็เลือกได้ตามสบายเลยตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปนะครับส่วนใหญ่แล้วมันก็มาจากนอร์เวย์ครับเราก็ เลือกเอาผมแนะนำให้เลือกสีที่ค่อนข้างออกสดนิดนึงแต่ไม่ต้องถึงก็แชดมากนะถ้าแชดกว่านี้ก็อาจจะดูน่ากลัวนิดนึงแต่ถ้าสีมันซีดเกินไปเนี่ยนั่นหมายความว่ามันเก่าเกินนะคุณผู้ชมก็ต้องเช็คดีๆด้วย นะแต่ว่ามันก็ไม่เสมอไปนะเพราะว่าวิธีการ smoke วิธีการรมควันของเขาแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ยังไงก็เช็ครายละเอียด วันที่ผลิตวันหมดอายุอะไรดีๆในกันนะครับเพราะว่าบางทีสีอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่ตัวแปรทั้งหมดนะฮะโอเคต่อมานะครับผมมี rocket salad นะครับผมเลือกใบสวยๆมาใช้เพราะว่าเราก็จะแต่งให้มันสวยงามด้วยนะครับผมมี daikon นะฮะ daikon radish เป็นเจ้าที่เรา ใช้เท้าญี่ปุ่นสไตล์ที่เราเห็นได้ตามร้านอาหารญี่ปุ่นทั่วไปเราเอามาใช้ด้วยนะครับแล้วผมก็มี dill นะครับหรือว่าผักชีลาวนะครับอันนี้ค่อนข้างจะอวบอิ่มทีเดียวนะฮะกลิ่นหอมมากนะฮะผมแกะแพ็คออกมาผมเริ่มไม่แน่ใจว่าเอ๊ะผมจะทำสลัดแซลมอนหรือผมจะทำ แกงอ่อม <laughs> นะครับโอเคมาดูที่น้ำสลัดนะครับผมมี น้ำมันมะกอกนะครับแล้วโดดมาที่เจ้า red wine vinegar นะครับน้ำส้มสายชูจากองุ่นแดงนะครับมี capers นะครับมีมัสตาร์ดแล้วผมก็มีไข่ปลาคาเวียร์ที่ทำมาจากสาหร่ายนะหรือจะใช้คาเวียร์แบบไฮโซไปเลยก็ได้คุณผู้ชมแล้วแต่นะครับโอเคมาเริ่มกันเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมเรามาเริ่มกันที่น้ำสลัดนะครับตีน้ำสลัดกันเลยนะครับง่ายๆเช่นเคยน้ำสลัดของเราเป็นน้ำสลัดตระกูล vinaigrette นะครับผมเคยพูดไปบ้างแล้วนะฮะน้ำสลัดมันจะมีแบบ vinaigrette ที่เป็น จะออกเปรี้ยวๆดูเป็นน้ำมันน้ำมันนิดนึงกับอีกแบบนึงคือเป็นตระกูลมายองเนสนะครับก็คือเป็นครีม ส่วนใหญ่แล้วถ้าเราจะเสิร์ฟกับพวก ปลาพวกอะไรพวกนี้ครับเป็น vinaigrette มันจะรู้สึกเบากว่าคุณผู้ชมก็ work กว่าอ่ะผมลง มัสตาร์ดลงไปมัสตาร์ดที่ผมใช้เป็นแบบมีเม็ดด้วยนะฮะมี seed มันจะอร่อยมากนะครับ มี ตรง red wine vinegar ตีก่อน ตีให้มันเข้ากันนิดนึงก่อนนะครับ เราทำแบบบ้านๆนะคุณผู้ชมผมจะบอกว่าเรามันบ้านๆยังไงก็คือเวลาผมใส่เนี่ยจะสังเกตว่า โอเคหนึ่งจริงๆตวงมันก็ดีนะฮะแต่ว่าทำแบบบ้านเนี่ยที่สำคัญที่สุดก็คือทุกครั้งที่เราทำแล้วเราต้องค่อยๆชิมไปด้วยนะฮะอย่าแบบแหมมั่นใจในสูตรฉันไม่ชิมหรอกอร่อยแน่นอนอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าโอกาสที่พลาดมาแล้วมันจะน่าเสียดายกว่านะฮะเราก็ ค่อยๆชิมไปดีกว่าโอเคคุณผู้ชมผมจะลง น้ำมันมะกอกลงไปนิดนึงโอเคตอนนี้เราจะปรุงด้วยเกลือและพริกไทยนะฮะผมจะลงเกลือไป1หยิบมือใหญ่ นิดนึงนะครับ แล้วก็พริกไทย แบบนี้ พริกไทยดำนะฮะมันจะได้มีกลิ่นหอมๆ โอเค ตีเลยครับให้มันเข้ากัน ผมตีอย่างนี้เลยคุณผู้ชม โอเคชิมอีกรอบหนึ่ง โอ้อร่อยสุดโค่ย โอเคน้ำสลัดพร้อมจัดจานกันเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมเรามาเตรียมลงจานกันเลยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะเตรียมเจ้า Daikon Radish ของผมก่อน นะครับโอเคครับผมก็จะ หั่นเจ้า Daikon Radish ให้เป็นเส้นๆนะฮะก่อนอื่นคุณผู้ชมก็สไลซ์มันก่อนนะ โอเคประมาณนี้พอนะครับ โอเค ไม่ต้องเล็กมากนะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าเล็กเกินไปเนี่ยผมจะบอกว่ามันจะแฉะง่ายเนี่ยให้ชิ้นประมาณอย่างเงี้ยพอแต่ใหญ่เกินไปมันก็ไม่สวยนะ ก็กะดีๆฮะ โอเค นี้ผมจะเอาหลบไปก่อนเดี๋ยวเราจะมาโรยแต่งตอนจบนะครับนี่ผม เคลียร์พื้นที่นิดนึงโอเค เดี๋ยว จะเอา Salmon มา ผมจะม้วน ผมจะเสิร์ฟแบบ แปลกใหม่ นิดนึงนะครับ Salmon ของเราที่มาเป็นชิ้นๆ อาจจะดูไม่ค่อยมีระเบียบเท่าไหร่นะฮะที่เขา จัดมาให้เรา เราก็ เอามาทำให้มันมีระเบียบนิดนึง โอเคอันนี้มันน่าจะม้วนไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมจะเอา Salmon ของผมลงจานเลยครับโอเคครับคุณผู้ชมเรามา ลงจานกันเลย ผมจะ เรียงให้มันเป็นแบบ เป็นสแต็กขึ้นมาคุณผู้ชม มานี้ จะได้ดูมีมิติขึ้นมาด้วยคุณผู้ชม ปกติเขาจะเสิร์ฟปูนี้เราเสิร์ฟแบบม้วนมาอย่างนี้มันจะได้ดูเยอะๆด้วยนะครับทีนี้ก็ได้เวลาตกแต่งคุณผู้ชม ก็จะลง rocket ไปรอบๆเลย โอเคครับคุณผู้ชม นี่ครับขั้นตอนการตกแต่งนี้ก็ แล้วแต่ใจชอบเลยนะฮะ โอเค โรย caper รอบๆนิดนึง โอเคผมตักน้ำสลัดราดก่อนเลย อย่าลืมที่เด็ดของเรานะคุณผู้ชมเรามี คาเวียร์เราก็มาแต่งให้สวยแต่ว่าตัวตรงกลางเนี่ยเขาแดงอยู่แล้วดังนั้นผมก็มาแต่ง รอบๆบนน้ำสลัดไปเลย โอเคครับอย่างสุดท้ายแหมเกือบลืมนะคุณผู้ชม นี่ผมจะสุ่มข้างบนนิดหน่อย โอเคครับอันนี้เป็นอาหารเรียกน้ำย่อยชั้นดีเลยคุณผู้ชมเพราะด้วยรสชาตินะครับ แล้วก็ ด้วยคุณประโยชน์ของ Salmon นะครับผมเชื่อว่ากินเมนูจานนี้แล้ว เจริญอาหารแน่นอนคุณผู้ชมพร้อมแล้วครับ Smoked Salmon Crudo Salad ของผม